ผมซันนครินทร์นะครับ หรือที่รู้จักกันในสวนเจ้าของสวนดอกไม้บ้านไร่แอนด์คาเฟ่นะครับ ครับที่สวนก็ตั้งอยู่ที่บ้านไร่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ เส้นทางมานะครับก็ห่างจากถนนสายหลักถนนชยางกูลเพียงแค่ ห้า กิโลเมตร ตรงเข้ามาภายในหมู่บ้านก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทาง ห่างจากตัวเมืองอำนาจเพียงแค่ สิบ กว่านาทีเท่านั้นครับ
ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมสวนดอกไม้ บ้านไร่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนี่เองนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ก็ เปลี่ยนจากที่นานะครับหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนี่ก็จะมาปลูกดอกไม้ เป็นไม้ดอกเมืองหนาวนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของสวน มีบทสัมภาษณ์ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ ชายหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นนะครับ ถ้าอยากรู้จักกับเขาก็ติดตามชมในตอนท้ายของคลิปนะครับช่วงนี้เราก็จะให้ท่านผู้ชม ชมบรรยากาศสวยๆของดอกไม้ที่สวนดอกไม้บ้านไร่กันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
สวนดอกไม้เรียกว่าสวนดอกไม้บ้านไร่เนาะ
ครับสวนดอกไม้บ้านไร่แอนด์คาเฟ่ครับ
อ่าสวนดอกไม้บ้านไร่ วันนี้มีโอกาสได้มา เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมซันนครินทร์นะครับหรือที่รู้จักกันในสวนเจ้าของสวนดอกไม้บ้านไร่แอนด์คาเฟ่นะครับ ครับที่สวนก็ตั้งอยู่ที่เอ่อบ้านไร่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ เส้นทางมานะครับก็ห่างจากถนนสายหลักถนนชยางกูลเพียงแค่ห้ากิโลเมตรตรงเข้ามาภายในหมู่บ้านก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทาง ห่างจากตัวเมืองอำนาจเพียงแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นครับ
โอเคครับ อันนี้ เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าเรา อ่าเรียนจบด้านไหนมานะครับถึงมาทำสวนดอกไม้
อ๋อเรียนเรียนจบด้านการโรงแรมครับ แต่ว่าด้วยส่วนตัวที่ชอบปลูกผักปลูกพืชอยู่แล้วครับก็เลย
อ๋อ
มาทำครับผม
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือปลูกดอกเบญจมาศตัดดอกอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อปลูกที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลูกที่นี่ส่ง
ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ส่งตามร้านต้นไม้ปลูกสามปีครับปีนี้เป็นปีที่สี่ก็เลยเปลี่ยนจากพืชตัดดอกมาเป็นพืชเชิงท่องเที่ยวมากกว่าครับ
โอเคครับอยากถามนิดนึงว่าพื้นที่ที่เรา อ่าตอนนี้เป็นที่นาเราเองไหม
ใช่ครับเป็นที่นาเราเอง
โอ้ครับกลับมาจากกรุงเทพนะครับมาปลูกต้นไม้ที่บ้านอ่าไปมาเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวและทำที่บ้าน
ใช่ครับ
กับ
ใช่
กับสู่ท้องถิ่นบ้านเราเนาะมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ครับ แต่ว่าพื้นที่ปลูกจริงๆแค่ ห้า ไร่
อืมห้าไร่
แล้วก็มีลานจอดรถด้วยอีกหนึ่งไร่ครับ
อ๋อมีดอกไม้กี่ประเภทครับตอนนี้
อ่ามีมากกว่า ยี่สิบ ชนิด สี่สิบ กว่าสายพันธุ์ครับ
โอ้โหดอกไม้ดอกไม้เมืองหนาว
เป็นเมืองหนาวหมดเลยครับ หลักๆก็จะเป็นสร้อยไก่งอนไก่แพงพวยพิทูเนียบานชื่น แล้วก็เป็นพวกบูซันเวียดาวเรือง คอสมอสทานตะวันครับ
ครับครับ พื้นที่ปลูกประมาณสี่ไร่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
ปลูกอยู่อำนาจเจริญบ้านเรานี่เองนะครับก็อยากจะเชิญชวนหรือว่า แนะนำนะครับเป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งของอำนาจเจริญไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับประมาณนั่งรถประมาณสิบกว่านาทีเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
จากถนนใหญ่ชยางกูลเข้ามาเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตร
ประมาณ ห้ากิโลเมตรครับ
ก็เดินทางสะดวก
ใช่ครับ
มี อ่าวิวทิวทัศน์ที่สวย
ครับ
ใช้ได้เลยนะครับถือว่า
ครับ
เพิ่งเปิดปีนี้ปีแรก
ปีแรกครับ
ปีแรกให้คนมาเที่ยวชม
ใช่ครับ
ชมเรื่องดอกไม้ อ่าชมธรรมชาติที่สวยงามเนาะก็เริ่มปลูก
ใช่ครับ
ก็จากที่ดูดูนะครับ จากที่ไปดูมาหลายที่เราผ่านไปท่องเที่ยวมาหลายที่ ก็มาเห็นที่นี่ก็โอประทับใจพอสมควรนะครับ เป็นการทำโดยตัวเองนะตัวเองกับญาติพี่น้องเนาะคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคโอเคมากเลยนะครับ ในคอนเซปต์นี้ถือว่า เยี่ยมมากยอดเยี่ยมนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชม
ครับ
อ่าทางช่องเราก็ ได้ยินข่าวเพิ่งได้ยินข่าวดูอ่าผ่าน Facebook ก็เลย search เข้ามาดูมาเห็นก็เลยอ่ะพาเด็กๆมา
ครับ
มาเที่ยวนิดนึงมาหลังจากเลิกงานเนาะไม่ไกลเรามานั่งพักผ่อน อันนี้เปิดถึงกี่ทุ่มครับเนี่ย
เปิดถึงประมาณสองทุ่มครับ
เปิดสองทุ่มอ่าถ้าถ้าเกิดมีแขกอยากมาจัดงานเลี้ยงกลางคืนอะไรประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อตตอนนี้สถานที่เรายังไม่พร้อมถึงขั้นที่จะสามารถจัดงานเลี้ยงตอนกลางคืนได้แต่ว่าตอนเนี้ยอ่าที่สวนเปิดลานกลางเต็นท์ครับสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามากางเต็นท์
ตอนนี้ อ่านั่นนั่นนั่นสิ เพราะเพราะว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวถ้าเรามามาเที่ยวดอกไม้แล้วก็มา
ก็ ใช่ครับตอนนี้ก็เปิด ด้านหลัง
มาพักเป็นแบบว่าโฮมสเตย์
ใช่ครับ
เป็นกางเต็นท์จะจะเหมาะมากเลย
ตอนนี้ก็เป็นเปิดเปิดกลางตอนนี้เป็นเปิดกลางเต็นท์แล้วนะครับ
อืม
อ่าคิดค่าบริการอ่าท่านละหนึ่งร้อยบาทอ่าหลังละหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็มีค่าเข้าชมท่านละห้าสิบบาทชาสามารถใช้เป็นส่วนลดอาหารและเครื่องดื่มได้อีกสามสิบบาทครับ
เออ ห้าสิบบาท โอเค ครับวันนี้เป็นเดือนค่อนข้างจะ เดือนเพ็ญนะนะเกือบเกือบจะวันพระเดือนเพ็ญเนี่ยมานั่งบรรยากาศที่สวนแห่งนี้แล้วก็มองไปบนท้องฟ้านี่
ครับ
เห็นพระจันทร์สวยงาม อันนี้เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลย ว่าว
อ๋อ
<laughs> มีว่าวเสียงว่าวเสียงสนูว่าวมีลม
ครับ
ช่วงนี้บังเอิญมีลมมา
ใช่ครับ
ปกติก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อากาศเริ่มจะร้อนมีแดด ก็เลยเลิกงานแดดอ่อนๆว่าจะพามาบังเอิญว่าช่วงนี้มีลมหนาวเข้ามา
ใช่
มีชาวบ้านเขาเล่นว่าวกันอยู่เนาะเล่นว่าวเป็นว่าวว่าว เหมือนว่าวอะไรนี่แหละว่าวว่าว เขาเรียกว่าว่าวกงเนาะว่าวกง
ครับ
มีว่าวหางนะครับ มีว่าวมีสนูว่าว ซึ่งบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ก็หายากนะหายากครับ
ใช่ครับ
ชุมชนเราหมู่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีว่าว ถ้ามีเสียงว่าวมีสนูว่าวมาบรรยากาศแบบนี้ผมว่าโอ้สุดยอดมากนะครับสำหรับการมากางเต็นท์หน้าหนาวอย่างเงี้ยหน้าหนาวอากาศเย็นๆ
ใช่ครับพักผ่อน
ก็ก็สุดยอดดีนะ
แล้ว แล้วก็เอ่อนอกจากที่สวนเปิดในการเชิงท่องเที่ยวแล้วนะครับที่สวนที่ปลูกดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยเพื่อเป็นแคตตาล็อกให้กับลูกค้าได้เลือกว่าลูกค้าอยากต้นได้ต้นไม้ชนิดนี้ไปปลูกที่ร้านของลูกค้าเพราะว่านอกจากที่เราปลูกอ่าชมทุ่งเองแล้วให้กับลูกค้าชมทุ่งเองแล้วเราก็ยังเป็นแหล่งรวบรวมเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เพาะจำหน่ายทั้งเมล็ดพันธุ์และต้นกล้ารับเหมาปลูกดูแลครบวงจรหมดทั้งหมดเลยครับ
ครับ โอ้ อ๋อคือนอกจากที่ปลูกในสวนแล้วเนี่ยยังไป
รับเหมาปลูกที่อื่นด้วย
ดูแล ปลูกในสวนท่านท่านอยากมีพื้นที่สวนสวยๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ครับ
นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชม อ่า ถ้าท่านมีเวลา หรืออยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากเลิกงานเนาะมาพักผ่อนนะฮะก็แวะมาได้ที่สวนดอกไม้บ้านไร่
ใช่ครับผมครับ
ไร่อ่าไร่ไร่สมบูรณ์
อ่า
คือคนละหมู่บ้าน
ครับ
บ้านสมบูรณ์ก็บ้านหนึ่งบ้านไร่ก็บ้านหนึ่งก็เวลาเขาเรียกก็เรียกรวมๆกัน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ อ่าก็เชิญชวนนะครับ เย็นๆบรรยากาศเย็นๆตอนเย็นๆมาดูได้หรือว่าตอนกลางวัน ก็จะแดดร้อนหน่อยแต่ว่ามีร่มเห็นมีร่มให้บริการเนาะ
ใช่ครับมีร่มแต่ช่วงนี้ก็บรรยากาศจะหนาวเย็นจนถึงสิ้นเดือนเลยครับ
อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับน้องอะไรนะชื่อ
ครับผมน้องซันครับ
น้องซันน้องซันนะก็แวะมาได้น้องซันก็จะดูแลให้บริการอยู่ที่นี่ด้วยตัวเองครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็ชื่นชมครับเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมสวนดอกไม้บ้านไร่ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณท่านผู้ชมครับผม โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านทุ่ง มีเรื่องราวให้แต่งปรุงเพื่อทำบ้านทุ่งให้พัฒนา โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอกช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ